มีใครเคยจับมันบ้างไหม
ไม่นะ
ได้ได้
มาอีกแล้วนะ
กูเอามันจริงอ่ะกูรอบเนี้ยกูไม่ปล่อยไว้ด้วย
<laughs>
แป๊บนึง
อะไรคือแป๊บนึง
กูเปิดแฟลชแล้วมามึงเอาไงกับกู
ถ้าน่าจะถ้าถ้าน่าจะลบกับมันทั้งคืนน่ะดูแล้วน่ะ
มันน่าจะเยอะนะเข้ามานะ
แบบนี้น่ะ
โอ้ยไปตายสิ จับมันกินไปเลยก็ได้นะ
ช่วยด้วย
สุดยอดเลยเนี่ย
ผีมันขี้แตกเลย
อะไรนะ
ฮะ
ไอ้ตาย
เอาเอา
ทำไมด้วย
เฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อน
ครับ ขาบีมันขี้แตกเลย
มาก็เลยเป็นอย่างนี้นะ
แต่ไม่ทัน
ไอ้ตาย
ไอ้ตายดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน
มีเสียงอะไร เสียงอะไรน่ะ
โอ้ยตายสิ
<laughs>
โอ้ฉันเลี้ยงไว้ด้วยเหรอ
โอ้ย
อืม
มา
ได้ยินเสียงพวกพวกข้าหรือยัง
ไม่ไหวแล้วนะ
มาครบมาครบเลยทีนี้เนี่ย
ตาย
ไอ้ตายก็ไม่ไหวแล้วก็ปวดท้อง ก็ไม่ไหวแล้วนะ
มันมาทุกอย่างเลยจริงๆ